แม็ครักแท้ควงผู้ใหญ่เหมียวถอยรถหรูป้ายแดงราคาไม่เบาขอบคุณที่อยู่เคียงข้างหลังจากออกมาเคลียร์ปัญหารักสำหรับอดีตนักร้องลูกทุ่งแม็ครักแท้ไทยนิยมประธานบริหารบมจ.รักแท้เอนเตอร์เทนเมนต์กับอดีตภรรยา CEO ไทยบ้านทีวีและผู้ใหญ่บ้านเหมียวผู้ใหญ่บ้านในจังหวัดบึงกาฬโดยแม็ครักแท้ยืนยันถึงไม่มีผู้ใหญ่เหมียวเข้ามาในชีวิตก็ไม่สามารถกลับไปคืนดีกับอดีตภรรยาได้เช่นเดียวกันกับอดีตภรรยาที่ออกมายืนยันว่าที่ออกมาเรียกร้องไม่ได้ต้องการอดีตสามีคืนเพียงแต่ต้องการทวงคืนศักดิ์ศรีเท่านั้นล่าสุดผู้ใหญ่เหมียวได้โพสต์ภาพเฟซบุ๊กควงแม็ครักแท้ไทยนิยมซื้อรถหรูเอาผาดราคาเบาๆ4ล้านบาทก่อนลงภาพสวีทในเฟซบุ๊กพร้อมแคปชั่นว่า #ความทรงจำดีๆ #วันดีๆขอบคุณนะคะที่รักขอบคุณที่คอยรักและใส่ใจและอยู่เคียงข้างไม่ว่าเจออะไรขอให้ทุกๆวันของเราเจอแต่สิ่งดีๆคนรอบข้างที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ #M&M #ผู้ใหญ่เหมียว #แม็ครักแท้ไทยนิยมหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเป็นจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ